สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา
ช
เยี่ยิม
วๆ ไม่ใช่เยี่ยม
ครัวแม่จ๋า
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
มาเยี่ยมครัวแม่จ๋าแล้วก็มา เขาทำอาหารให้กิน นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหลือแต่ชามละกินไปหมดไปละ
<laughs>
วันนี้ไอ้นี่คือต้มยำอะไรนะ
ต้มยำหัวปลาพุงปลานี่ปลาช่อน
หัวปลาช่อนเอ้ยพุงมันอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนตัวเองอ่ะ เอามากินแล้ว
ไม่ได้ตั้ง อย่างนี่ตัวมันอยู่นี่
พุงอยู่ข้างล่างอ่ะขนนี้หนีที่ล่ะ
เขาต้มดูการต้มเขาต้มแบบบ้านๆนะดูสีสัน
น่ากิน
น่ากินมาก
เป็นไง
รสชาติใช้ได้
เป็นไง
ดูหัวเขาเหมือนงูสิงเลย
โอ้ย <laughs> ปลาช่อนค่ะ
นี่นะก็มีข่าตะไคร้
ใบกะเพรา
ใบกะเพราใบอีตู่แมงลักมีหยังก็ใส่มาเมิด
อร่อยทั้งนั้นแหละ
แต่กลิ่นก็หอมดีไม่มีกลิ่นคาวเลย
เป็นไงอร่อย
อ๋อนี่ไงพุง นี่พุง
เห็นไหม
นี่พุงอยู่นี่
เป็นไง
เขาขายในหมู่บ้านแถวคุณอะไรนี่แหละครับ คุณอะไรเวสเกตเนาะ นี่เราก็เลยลองมาชิมดูว่ารสชาติเขาจะดีไหมอร่อยไหม
อร่อย
แต่อร่อยครับก็รสชาติแบบต้มแบบบ้านๆเราต้มแบบพื้นบ้านไม่ได้ว่าแบบ
รสจัดจ้านอ่ะ พูดง่ายๆอร่อย
ราคาไม่แพงด้วยอยู่ที่50 บาทใช่ไหมกับข้าวในอย่าง50 บาท แล้วส่งตามหมู่บ้านด้วยอะไรด้วย โทรมาแล้วก็ไปส่ง แต่รสชาติก็โอเคลองดูต้มปลาช่อนนะ
นี่ดูก่อน หัวปลา
นี่ตักหน่อยหัวปลา
อร่อย ใช้ได้ โอเคไหม
อร่อยอร่อย เปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อยๆก็คือรสชาติกลมกล่อม ใช้ได้เลย
ใช้ได้ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมาก ร่มเย็นร่มรื่น
อันนี้ใส่กระดูกไปก่อนเพราะมันเป็นชามก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็กินหมดไปแล้ว
<laughs> โอเคนะคะ
ก็โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเอาไว้แบบ ถ้าใครสนใจโทรสั่งได้นะส่งทั่วประเทศเลยครัวแม่จ๋าเนี่ย
ว้า เร่เร่จักเลย
ดู เลยนะสวัสดีครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์
ค่ะ กดตับตะไคร้ กดติดตาม กด
ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อเป็นกำลังใจแม่ออพ่อเปียก
จ้า สวัสดีค่ะ